เอาละฮะการคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมชื่อช่อง JKR Studio นะครับผมนี้ผมก็จะมา reaction ตัวอย่างใหม่ของหนังเรื่อง Shazam Fury of the Gods นะครับผมเป็น Official Trailer 2 นั่นเองนะครับผมเป็นตัวอย่างที่ 2 แล้วนะครับผมก็ หนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะผมเพิ่งลงได้เมื่อ 11 ชั่วโมงนะผมกับตัวอย่างนี้ก็2 นาที 24 วินาทีเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าตัวอย่างนี้จะมีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับผมก็เราไปดูกันพร้อมๆกันเลย เฮ้ย
We are at war.
โอ้โห
We will annihilate everything.
โอ้โห
Champions of this realm can do nothing to stop us.
โอ้โห โอ้โห
You are very menacing.
<laughs>
I just want you to know that.
อยากให้คุณรู้ โอ้โหโดนถีบกระเด็นเลย DC
A lot has changed in the last few years. A wizard gave me superpowers.
อ๋อนี่ภาคแรก
And then everybody got superpowers.
Power Ranger
All right, here's the situation.
ไม่ใช่ไม่ใช่
The Daughters of Atlas are coming to hunt us.
เรามาตามล่าเราธิดาแห่งแอชลาส
Children stole the power of the gods.
แช ท
You ripped it from our father's core.
Okay, I feel like maybe I should be writing all this down.
Give us the powers, child.
มันก็ยังกวนนะเหมือนเดิม
Your world will not survive this.
แบบ ต่อสู้อะไรจริงจัง ก็กวนเหมือนเดิม
You want these powers? Come get them! Hey, Khaleesi!
โอ้โหจะบอกเลย แบบว่า production CG นี่มันทำดีขึ้น อลังการมาก
All right.
แค่ตัวอย่างนะ สำหรับผมผมคิดว่าแบบ
We have one job to do.
โหมันโคตรมันอะผมว่ามันมากๆเลยเรื่องเนี้ย
Save the world. Billy!
โอ้
Yeah!
เฮ้ย
I don't know how we fight powers like this.
โดนขัง โอ้
I can't do this.
สู้ยับอะตัวอย่างนี้ แบบยับ
Take my powers back. You gave them to me so you would take them back, right?
I spent millennia searching for a worthy champion. You know exactly what must be done.
Billy, what are you doing?
I have to do this.
ต้องทำอย่างนี้
We end this now.
Yeah, we do.
โอ้โหไม้มังกร หมามีปีก <laughs> โอ้ยเฮ้ยซ่าซ่า ปัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นใหม่เหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้คืออะไรตอนที่หลบอ่ะมันเหมือนมี อะไรขึ้นมาใหม่ ฮะ มันคืออะไร มันคืออะไรอะครับทุกคน คืออะไรอะครับ โอ้โห สุดยอด ตัวอย่างนี้เผยฉากแอคชั่นได้เยอะมากๆเลยนะครับผม ก็ สุดยอดเลย ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร พูดคำว่าสุดยอดเลย หนัง DC มันต้องมันแบบนี้นะ ตั้งแต่แบล็กอดัมแล้วคือแบบว่า หนังมันมันมาก ก็ขอให้เรื่องนี้แบบมันแบบ สู้กันบ้านเมืองพังทลายอ่ะ <laughs> แต่แค่ตัวอย่างนะ ผมว่าสเกลของเรื่องอ่ะ มันทำดีกว่าภาคแรกมากนะ ภาคแรกอ่ะ หลายคนว่ามันเป็นหนังเด็ก มันก็เป็นหนังเด็กจริง แต่ส่วนตัวผมก็ว่าดูเพลินๆสนุกได้นะ แต่ภาคนี้ผมว่ามันแนว จริงจังมากขึ้น แต่ บิลลี่อ่ะมันก็ กวนโอ้ยอ่ะกวนโอ้ยเหมือนเดิมอ่ะนะครับผม ก็รวมๆอาจจะแบบจริงจังเพิ่มเติมขึ้นมา มีฉากแอคชั่นที่อลังการมากขึ้นนะครับผม ฉากแอคชั่นที่ดูหวือหวาอลังการ มีการที่เล่นกับสัตว์ด้วยนะครับผมแบบ มันคืออะไร มันคือตัวอะไรอ่ะ หมามีปีกเหรอ <laughs> ผมคือแบบ แล้วก็แบบมีเหมือนแม่มดมาทวงพลังคืน บิลลี่เอาพลังไป แบบหลายคนช่วยกันนะครับผมก็ โห ภาคนี้สุดยอด Shazam Fury of the Gods ต้องดู เรื่องนี้ปีนี้ต้องดู DC นะ ภาคแรก สำหรับผมสนุก ภาคแรกเด็กอ่ะ มันคือหนังเด็กอ่ะนะ หนังฮีโร่แบบ เด็กเกินไป แต่ ก็รวมๆก็ดีนะภาคแรก ภาค2นี้ผมก็ว่าน่าจะดีขึ้นมากๆแบบ คือคนไม่ชอบภาคแรกอะผมว่าภาค2อ่ะ หลายคนต้องชอบขึ้นเยอะมากๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาพูดคุย อะไรนิดหน่อยแบบมาดูเล่นๆแล้วกันว่าเป็นยังไงคือแบบว่าโห CG แม่งดีเกิน แอคชั่นอลังการ เอฟเฟกต์คือแบบโหอลังกว่า ภาคแรกมากๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันคือแบบเห็นตัวอย่างก็เหมือนว่า แม่มดมาทวงอะไรที่บิลลี่คืนบิลลี่เอาไปพลัง นะครับผมก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อุ้ย กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ มาเร็วๆสไตล์ JKR แล้วก็ไปแบบรวดเร็วนะครับผมก็มาดูกันเล่นๆนะครับผมเพราะว่าหนังก็อีกประมาณ2เดือนก็จะเข้าแล้วจะมีตัวอย่างพิเศษอีกไหมเนี่ย ถ้ามีอีกก็ จะมา reaction ให้ดูอีกนะครับผมประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบายครับ บ๊ายบายหลายรอบเกินไอ้นี่ก็พูดมากจริงๆเลย ว่าตัวเองนะไม่มีอะไรหรอก บ๊ายบาย